มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รวมคำตอบวิกตอเรีย เคียร์ เธลวิก ก่อนคว้ามง Miss Universe 2024 จบลงแล้วนะคะกับการประกวด Miss Universe 2024 ต้องขอแสดงความยินดีกับวิกตอเรีย เคียร์ เธลวิก สาวงามจากประเทศเดนมาร์กคว้ามงกุฎ Miss Universe 2024 ไปครองค่ะ ในขณะที่รองอันดับหนึ่งนะคะก็คือไนจีเรีย รองอันดับ 2 เม็กซิโก รองอันดับ 3 ได้แก่โอปอลสุชาตาประเทศไทย และรองอันดับ 4 จากเวเนซุเอลาค่ะ ทางนี้สำหรับประวัติของวิกตอเรีย เคียร์ เธลวิกนะคะ ปัจจุบันเธออายุ 21 ปี การศึกษาจบการศึกษาเกี่ยวกับด้านการตลาดแล้วก็เศรษฐกิจนะคะ เป็นผู้ประกอบการนักเต้นแล้วก็ครูสอนเต้นค่ะ ผลงานการประกวดได้รับรางวัล รองอันดับ 2 มิสเดนมาร์ก 2021 มิสแกรนด์เดนมาร์ก 2022 เข้าประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 โดยเข้ารอบ 20 คนสุดท้าย สำหรับการตอบคำถามนะคะ ถ้ารู้ว่าจะไม่มีใครจะตัดสินคุณ คุณคิดอย่างไร ซึ่งคำตอบของเธอก็คือฉันจะไม่เปลี่ยนการใช้ชีวิตของฉัน ฉันยังคงเรียนรู้ทุกอย่างในทุกวันและนำพาสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในอนาคต ฉันจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ว่าจะเป็นคนที่ตัดสินฉันหรือไม่ก็ตาม Miss Universe นั้นได้แรงบันดาลใจ ให้ผู้หญิงจากรุ่นสู่รุ่น คุณอยากบอกอะไรกับคนที่กำลังดูคุณอยู่ ไม่มีคุณจะมาจากไหนหรือเป็นใครก็ตาม คุณสามารถเลือกได้ที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง พลังแล้วก็ต่อสู้ไป อย่ายอมแพ้ เชื่อมั่นในตัวเอง นั่นคือสิ่งที่คุณควรทำมากที่สุด ขอแสดงความยินดีกับ Miss Universe 2024 คนใหม่ด้วยนะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ